Hey you นักเลงต่อน
มีไผแน่ที่มักไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วจะเจอปัญหานี้สั่งของมาฮอบแรกได้ครบ
นี้
แต่พอจะสั่งฮอบที่สองบอกว่าของหมด แอดเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเจอคือกัน เวลาเจอแบบนี้บอกเลยว่าโคตรฮู้สึกหน่อย เงินก็ได้จ่ายเต็มแต่ฮู้สึกว่าได้กินบ่คุ้ม มื้อนี้แอดก็เลยจะพามาที่ฮ้านบุฟเฟ่ the kao ฮ้านนี้สถานที่กว้างขวางบรรยากาศก็ดีดี มีทั้งโซนด้านนอกและด้านในให้เลือกนั่งได้ตามสบาย บุฟเฟ่จะมีราคา เจ็ดสิบเก้าพัน และ หนึ่งแสนสิบห้าพัน สำหรับราคา เจ็ดสิบเก้า แมนจะเป็นประเภทสิ้นหมู จะมีสุดผักพันและผักจุ่มแถมมาให้พร้อม และจะแถมกุ้งปลาหมึกปลาดอลลี่มาให้เพียงหนึ่งจานเท่านั้น หมดปัญหาเรื่องรีวิวบ่ตรงปกจกตาลูกค้า เพราะทางห้านมีราคา หนึ่งแสนสิบห้าพัน กีบต่อหนึ่งคน และราคานี้สามารถสั่งได้บ่อั้นบ่จำกัดเวลา บ่ว่าจะเป็นประเภทเนื้องัวเนื้อหมูหรือว่าของทะเล ขอแต่ว่ากินหมดแล้วสั่งใหม่เพิ่นเติมให้ตลอดบ่มีคำว่าของขาด ขอแค่ว่าลูกค้าได้กินอิ่มและห้านอยู่ได้เท่านี้ก็แฮปปี้แล้ว และแอดขอบอกเลยเด้อว่าน้ำแจ่วห้านนี่แซ่บคักได้ลองแล้วระวังจะติดใจ มีให้เลือกทั้งแจ่วสุกี้และกะแจ่วพัน และที่สำคัญมีเบียร์จอกเก้าพันขายพร้อมมานั่งจวดสิ้นดาดฮ้อนๆคู่กับเบียร์เย็นๆเข้ากันอำลำอำลำแอดขอบอกเลยว่าห้านนี่คุ้มคักอีหลีสายดาดสายพันและสายดื่มบ่ควรพลาดทีมงานนักเลงต่อนไปลองซิมมาแล้วไปพิสูจน์มาแล้ว เห็นตรงกันว่าดีแท้ดีจริงตรงปกบ่จกตาจึงกล้ามาบอกต่อ คันบ่เชื่อลองแห่พากันไปลองซิมเบิ่งเด้อฮ้านบุฟเฟ่ the kao ฮ้านตั้งอยู่บ้านพลทันกงกันข้ามกับปั๊มน้ำมันพาร์ทใกล้ๆกับไอเต็ก
ฮ้านเริ่มเปิดประมาณเก้าโมงครึ่งตอนเช้าจนฮอด สิบเอ็ดโมงแลง